สวัสดีครับวันนี้ฮะ ลงไปดูกางเกงกันก่อนครับอันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทครับอันนี้ กางเกงขายาวครับผม เอาครับ ถุงเท้านักเรียนนะครับ ราคาที่หนึ่งร้อยนะครับผม อันนี้ถุงเท้านะครับ อันนี้ก็รองเท้า ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ชุดชั้นในนะครับ อันนี้ กางเกงราคาแปดสิบเก้าบาท ไอ้ไอ้ กางเกงโปได้หนึ่งร้อยบาทแล้วผม อันนี้เสื้อโปละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ เสื้อโปนี้สวยเฮ้ย เสื้อโปนี้หล่อมากเลยนะครับ สวยครับผม เสื้อโปนี้สีเขียวนะครับ อันนี้มันคือกางเกงสีขาวราคาที่แปดสิบเก้าบาทครับพ่อ อันนี้ก็คือเสื้อสีนะครับ สวยใส่ไป หัวครับพอของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับผม อันนี้ก็คือเสื้อสีเหลืองแม่เก่าครับ เออก็ชื่อคือบรมราชาภิเษกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสองครับ อันนี้ก็คือเสื้อหลายตัวครับราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท อันนี้ก็คือเสื้อที่เขาอีกแล้วครับ ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีขาว สีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีขาวใช่ไหมครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม